สุขสบายดี สบายดี FC ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้ายามเช้าๆ สำบายดี ผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศลาวเฮาเอง สวัสดีเด้อพี่น้องอยู่ฝั่งไทย คลิปนี้มาไฮ่มานาอาลัยพี่น้อง มาไฮ่มานาอาลัย อาลัยเพิ่นมีข่าวดีได้พี่น้องเอ้ย ก็เลยมาหาเพิ่นซะก่อนเนาะ ก่อนสิไปพ้อกับอาลัยก็มาพ้อกับหลานๆ ก่อน หลานๆ คือสิแซวๆ เฮ็ดหยังกัน เฮ็ดหยังกัน อาโธ่ กินข้าวเหรอ โอ้ย ขึ้นเถียง อาโธ่ มาพ้อกินข้าวพอดีหรือว่ากินอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
ใช่ สบายดีลูก
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
โอ้ ป้า
ดีป้าลุง
อ้าว น้องน้ำ
สบายดีป้าลุง
อ้าว คือมีแต่ถ้วยเปล่าลูก เบิดแหละ โอ้ นึกว่าหลาย ฮะ ยังแต่แกงเห็ด เออ จึงว่าให้แม่ใหญ่บ่ หลายบ่ลูก ไผไปหา โอ้ เอิ้นป้าลุงกินข้าวเด้อ
อีแม่กับเฮา ข้าวเร็วป้าลุง
เฮ้ย คืออิ่มไวแท้ลูก
อิ่มแล้ว กินแต่เฮิงเลย
กินแต่เฮิงเลย อิ่มแล้วว่าซะ เอาไปเข้ากล้องกันติ ผู้ไปเข้ากล้องทางบ่ ไปลูก
เบิดสองหมากเลย
น้องหานอิ่มก่อนหมู่ กินกับหยังแหน่ลูก คืออิ่มไวแท้
แกงเห็ด
แกงเห็ด กับหยังแหน่
หมากแตง
หมากแตง ไผปลูกหมากแตงน่ะ ซื้อเอาบ่
ซื้อแต่โลตลาด
ซื้อโลตลาด เอ้ย มันคือเห็นหน้าแน่นั่นน่ะนะ มื้อนี้ มื้อนางลงลูกหละ นางลง น้องน้ำ น้องน้ำนี่หัวบ่ทันหวี ไผไปหาเห็ดเช้านี่ ไผแหน่ไปหาเห็ดลูก หาว่านนี้ ไผแหน่ไป โอ้ ไอ้หานได้จักดอกลูก
เฮาน่ะเห็นเห็ดบักเหลืองดอกหนึ่ง
โอ้ย เห็นดอกเดียวหนึ่ง เออ
อีแม่เห็นเห็ดปวกบักใหญ่ บักใหญ่หนึ่ง สองดอก ปวกดอก
โอ้ หาทางโคกได้ลูก นี่ ป่าข้างหน้านี่ ฮะ ไปทางใด
ป่าเลิก
ป่าเลิก
เอาไปตั้งหาเลย
ป่าเลิกเดี๋ยวป้าเมาสิมีอันติ๊บมาให้ได้มื้อนี้ ไปซื้อกินขนม หรือสิไว้ซื้อกินหยังเนาะ ได้เงินนี่สิไว้ซื้อกินหยัง บ่น้องหาน
เอาไว้เค้กกิน
ซื้อหยังลูก
หรือว่ายังกิน
ซื้อหยังกินแล้วนั่งดีๆนั่งดีๆไล่ตา ไล่ตาได้ลูก ใช่เนาะเงินเนาะ เมื่อวานนี่เนาะป้าเมาสิกล่าวในคลิป
เอารถมาเบื่อไก่ได้มันมาขี่เฮือน ไก่กับไก่ขี่เฮือน
<laughs> เอารถมาเบื่อไก่ได้ว่าซั่น <coughs> เงินกันเนาะ เงินนี่เป็น150 บาท เงิน150 บาทแต่ว่าเลขเป็นเงินกีบ เลขเป็นเงินกีบมา เงินปีกป้ายของเมื่อวานนี่เนาะ เป็นของเอื้อยแฟ้มฝากมาให้ อันคาสาวแพงเห็ด แจกกับเขาเนาะแจกปลาทูแจกพวกอันเขาปลาอาหารนั่นแหละ และการฝากมาให้ค่ะเสื้อผ้าอะไรแต่ว่า ให้ยังบ่ทันนั่นเบิดดอกเนาะ เพราะว่าแจกกับบ่ทันเบิด แต่ในมื้อนี้เฮาสินำมาให้อะไรนี่ 3,000 บาทเนาะ ทั้งเบิดนะ 5,000 บาทและเฮาสิให้ไปก่อน 3,000 บาทเนาะเสื้อผ้าก็ยังค้างค่าหลายอยู่เฮือนป้าเมาอยู่เฮือนสาวแพงเนาะบ่ทัน แบ่งปันเบิดบ่ทันแจกเบิดว่าซั่นซะ ทั้งส่วนสาวแพงก็ได้หับไป 10,000 บาทเนาะก็ยังแจกบ่ทันเบิดดอกยังมีอยู่เนาะ ยังสิมีอัน แจกแบ่งปันพี่น้องอยู่ แต่ว่าก็รายละเอียดอยู่ทั้งซ่องสาวแพงพุ่นเนาะ อันนี้เป็นของป้าเมาเนาะสิเอามามอบให้อะไรนี่ในมื้อนี้นะจำนวน 3,000 บาท กับ150 บาทนี่สิให้เด็กๆเนาะแต่ว่ามันเป็นเงินกีบ เมื่อวานเป็นเงินบาทแล้วป้าเมาแลกเป็นเงินกีบ ป้าเมาเอาเงินบาทอันให้คาหนี้ป้าเมามีหนี้อีกได้ก็เลยเอาเงินกีบนี่แลกไว้ให้อัน หลาน ของเมื่อวานนี่ป้าเมายกขึ้นเลยมันเป็นเงินบาทเนาะ150 บาทมือนี่คือเป็นเงินกีบพอสิว่าป้าเมาแลกเนาะ แต่50 บาทยังเหมือนเดิม สิมอบให้ไผเนาะ มอบให้ไผเนาะ อ่ะมอบให้อัน หนุ่มน้อย เห็นนั่นได้ลูก
ขอบคุณครับ
สิแบ่งเอื้อยเท่าได้บาทนี่ แบ่งเอื้อยเท่าใด แบ่งดู มันเป็นคัดอยู่ลูกโอ้แบ่งเอื้อย เพิ่นสิแบ่งเท่าไดพี่น้องเอา16,000นะคะลูก ให้ไพ่16,000 18 20ไม่มันสิเบิดแล้วนะ เออให้เอื้อย20,000 <laughs> ให้เอื้อยเนตร20,000ให้เอาให้เอื้อยน้ำเท่าได้บาทนี่ เอาให้เอื้อยน้ำจักพันบาทนี่ลูก นับเบิ่งดูให้เอื้อยน้ำจักพัน เอาเพิ่นได้2,000 กีบกับ50 บาท50 บาทนะ20,000ละได้ลูกให้เอื้อยอีก2 ใบ เออ <laughs> ได้เธอได้เอื้อยน้ำ เอื้อยผัดหูเงินกีบได้เพิ่นตีสิบ่หูได้จักพันลูก ฮะ ได้21,000เออน้องเนตรเด้ น้องเนตรได้20,000เออน้องเนตรได้20,000น้องน้ำได้21 <laughs> เอาขอบใจลูกเงินของป้าแฟมได้ลูก เอาขอบใจป้าแฟมดู
คุณหลายๆเด้อป้าแพมขอบใจเด้อป้าแพม
เอาลูกขอบใจป้าแพมซะ
ขอบใจเด้อป้าแพม
เนี่ย ขอบใจเด้อป้าแพม โอ้ยเป็นตาสั่งเด้เฮ้ย กินข้าวแล้วสิพากันไปใส่ลูก ไปเลี้ยงงัว เออ ยกมือยกขึ้นดูฮะยกขึ้นดูเงินแต่ละคน โอ้ โอ้ไผได้ เพิ่นแบ่งยิ้มยิ้ม ยิ้มในดูเฮ้ยสิไปซื้อหยังเงินน่ะ บ่ลูก
ซื้อขนม
ซื้อขนมกับหยัง
ถ้าขนมอย่างนี้กับขนมแค่นี้ กับนม
ขนมกับนม ว่าดังๆเนี่ยติเฮ้ย
โอ้ยบ่ได้ยินบ่
<laughs> น้องน้ำสิไปซื้อหยังลูก
ไปซื้อ
ซื้อหยัง
กับเขา
เออน้องน้ำไปซื้อกับข้าวน้องเนตรเด้สะลูก
ซื้อโอนติน
เออสิไปซื้อโอนติน <laughs> โอ้
มันก็ซื้ออันตินคือกัน
ซื้อโอนตินคือกัน
ซื้ออันตินเบิด
โอ้ ยกขึ้นดูไผได้หลาย ไผได้หลายกว่ากัน ยกขึ้นดูลูกน้องฮานได้หลายฮะ เออยิ้มยิ้มหันหน้ามา หันหน้ามาดู <laughs> เอาสิเอาเงินไปมอบให้อัน แม่ไล่เนาะบัดนี้เนาะอาไล่นั่นเอง เมื่อแต่มาหยอกหลานอยู่เนาะ มาถุงให้ถุงหน้า เบิ่งสิเลาะหัวน้ำหมักจับก็ได้พี่น้อง โอ้ ใกล้สิแล้วแต่ว่านี่
เออใกล้แล้ว
เก่งแท้สองเถานี่
สบายดีพี่น้องเบิดผู้คน
เก่งแท้สองเถานี่
เด้ยังสองไห้ผู้
โอ้ยังสองให้
สองมือนี่ละได้ไห้นี่ละก็ได้
ล้างมือล้างมือมาเอาเงิน
ลกก้ายาก
เออยากติก้าเฮาสิบ่ยากปะโทบ่ซะ
เมื่อคืนนี่กะ3 ทุ่มอีกลกกลางคืน
มันเป็นหยังมันคือยากอ่ะ
หามัด จังไรห้องเจ้าใส่พุ้ยเล่ง คอยใส่พุ้ยห้องพืช
อืม
ลกก้ายาก45 มัดเมื่อคืนนี่สองคนน่ะ
สองคน45 มัดเว้ยมันยากอีหลีข้าเจ้าได้45 มัด
ครูปี้มาผัดชิยากบ่ลกก้า
แม่เขาได้ใบนี่นะแม่เขาได้ใบนี้
โอ้ ใจป่าแล้วบ่
โอ้ได้เงินแล้วเอาเงินมาให้แม่โอ้ย
ป้าเมา ป้าเมา
อิหยัง
เมื่อน้ำป่าบ่ เมื่อกับเมื่อ
มาเอามาเล่นกับข้าวพิวเด้
สวยแล้วล่ะไปคัดกินแล้วเขา
สิเมื่อ
กินล่ะ
กินกับหยัง
แกงเห็ด
เออ โอ้บ่ถือเมื่อบ่ หายเบิดบ่
ถือมือดิ
เอาเท่าไหร่
เอาบ่ให้กี่ใบหนึ่ง
คือถือใบเดียว
ที่พอบ่
ฮะ คือบอสองใบไปเผื่อน้องนี่ตี
น้องยัง
น้องกระพิวเฮ้ย ถือเผื่อน้องทงนึงตัว
อันจ้อนมาแม่จ้อนค้าชงขึ้น
ไปเลยสีเมื่อเลย สีเมื่อพร้อมป้าอันนี้
จ้อนผับ เพาะจ้อนผับเอาเบิ้งเบิ้ง อย่าไปช่อป้าเด้อวันแล้วเอื้อยกับเขาเมื่ออยู่บ้านถาเอื้อยเด้อเอื้อยเอาหัวคือเอาเขาน้ำลัง
เมื่อเล่นกับพิว กับข้าวพิวถามอ่ะ
เออ กันกระพิวบ่อนะกะ เจ้าว่ากระพิวออกมาหน้าบอกคือวันนี้ไร
จาก เจ้าว่าน้องออกมาหน้าแล้วปะจัก
อ้าวคือบ่มัดอันนี้ให้มันรวมหำอยู่ เด่นนำบารมีถาเอื้อยแล้วก็จังมาจอบเอื้อยเด้อ บารมีหน่อย
บ่เอาไปเบิ่งก่อน เขาปิดห่านหรือเขาเอาปิดกับบ่ฮู้ ไปเบิ่ง
อ่ะสิเอาเงินมามอบให้อาเนาะ
เป็นอะไรอะโกย เจ็บแอว
3,000เสื้อผ้ากระจายเบิดบนแจกจ่ายบ่ทันเบิดดอกเอา3,000ก่อน
เออเบาะปะแจกแน่ละบ่ได้เฮือนเฮือนแหนน
แจกแน่แล้ว แจกแน่กะ เบิ่งดูแม่นบ่3,000บ่แล้วเพิ่นเอื้อยเพิ่นจังสิฝากมาให้อีก
ขอบพระคุณหลายๆเด้อไอ้แผ่มบ่
แม่น
ขอบพระคุณหลายๆเด้อไอ้แผ่มเด้อที่ช่วยครอบครัวบุขามาตลอดเด้อให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งหน้าที่การงานกะเจริญรุ่งเรืองเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยปรารถนาหยังก็ขอให้สมหวังถูกประการเด้อ อันมันยืนมันยืน
<laughs> ป้าเม้าก็สิจบคลิปบ่อนนี้เลยเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ส่องป้าเม้าในเด้อ ขออวยชัยให้พร FC ทุกคนนั่งลงลูก
นางลงโลล่ะ
นั่งลง ขออวยชัยให้พร FC ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มเนาะ พิเศษพิเศษก็คือเอื้อยแฟมเนาะในคลิปนี้เนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ประกอบการงานสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้เจริญเจริญ สบายดีสบายดี